สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับรถไถฟอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็น 6,600นะครับ ลูกผสม T5 นะครับ 6,600 ลูกผสมนะครับ T5 ตัวนี้เก็บสีด้วยนะครับ ใช้งานปกตินะครับ มาทดลองขับดูได้นะครับ มาทดลองขับดูได้ครับ ตัวนี้เป็น T5 นะครับ นี่ครับ T5 ครับ นี่ครับสภาพรถก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มีด้านหน้ามีหางหลังนะครับ ใบสัญญาซื้อขายนะครับ มีใบสัญญาซื้อขาย มีด้านหน้ามีหางไถนะครับ มีหาง 6 <coughs> กับหาง 3 เลือกได้นะครับ เลือกได้ 1 ตัวนะครับ เป็นลูกผสมนะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็แวะมาดูได้ครับ ตอนนี้เปิดราคาอยู่ที่ 220,000 บาทนะครับ 220,000 บาท ราคาต่อรองได้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ 220,000 บาทต่อรองได้นะครับ นี่ครับ สภาพโอเคอยู่นะครับ ใครสนใจก็แวะเข้ามาดูได้ครับ รถอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ ฝากกดติดตามทางร้านด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ